ห้า ข้อห้ามในการบูชาองค์พิฆเนศมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งหลายคนก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดเราบูชาองค์พิฆเนศเนี่ยนะคะจะมีข้อห้ามอะไรหรือเปล่า หรือเราบูชาถูกเราบูชาผิดเนี่ยจะเกิดโทษอะไรหรือเปล่านะคะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมามอบให้นะคะ ใครอยากรู้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ ห้า ข้อห้ามนะคะ ข้อแรกคือองค์พิฆเนศนะคะ ห้ามถวายของคาวเด็ดขาด อาหารคาวทุกอย่างห้ามถวายเลยนะคะ แล้วก็ส่วนขนมนะคะ ที่เราถวายก็มักจะเป็นขนมราดูขนมโมทกะนะคะ แล้วจริงๆขนมที่มีส่วนผสมของไข่นะคะ ก็ไม่ควรถวายด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครหาไม่ได้ก็ถวายเป็นช็อกโกแลตนะคะ หรือว่าธัญพืชต่างๆก็ได้ค่ะนะคะ ข้อที่สอง ข้อห้ามก็คือแก้วจานชามภาชนะทุกอย่างนะคะ จะต้องเป็นของใหม่หมดเลยนะคะ ห้ามใช้ของปะปนกับคนเด็ดขาดนะคะ อันนี้ก็เหมือนให้เราแยกส่วนเนาะ เหมือนกับเราให้เราให้เกียรติพระองค์นั่นเองนะคะ ว่าท่านเป็นเทพนะคะ จานชามทุกอย่างก็ควรที่จะแบบว่าเป็นของใหม่นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสิริมงคลให้เราด้วยนะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือการที่เราถวายของแล้วค่ะ ไม่ควรที่จะนำของไหว้วางทิ้งไว้จนแบบมันมันเสียมันเน่าส่งกลิ่นเหม็นต่างๆในห้องพระในหิ้งพระของเราใช่ไหมคะ ไม่ควรเด็ดขาดเลยเนาะ ฉะนั้นนะคะ การที่เราถวายของให้ท่านแล้วนะคะ ก็ควรที่จะ เอ่อพอกำยานหมดธูปหมดนะคะ ก็ลาได้เลยนะคะ แล้วก็เอ่อคำถวายนะคะ หลายคนจะถามกันมาเยอะนะคะ สำหรับคำถวายก็ถวายง่ายๆค่ะ ตั้งนะโมสามจบ สวดบูชาองค์พิฆเนศสามจบนะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลแล้วก็ขอพร อ่า แล้วก็ลูกขอถวายเครื่องสักการะนะ ผลไม้น้ำเปล่านมจืดนะ ขอถวายเครื่องเหล่านี้ให้กับองค์พ่อพิฆเนศ ขอองค์พ่อจงโปรดรับด้วยเถิดนะคะ แล้วก็อธิษฐานขอพรไป และเวลาลานะคะ ก็คือรอธูปหมดกำยานหมดนะคะ ก็ลาง่ายๆนะคะ โดยการจับไปที่ เอ่อ ขนมหรือว่าจับไปที่ถาดผลไม้เรานะคะ แล้วก็พูดคำว่าโอม ลูกขอลาเครื่องสักการะนี้ ขอลานำไปเพื่อรับประทานนะคะ ขอให้เป็นสิริมงคลกับคนในครอบครัว อ่ะ อธิษฐานขอพรแค่นี้ก็ลาเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่สำหรับ อ่า ข้อห้ามข้อนี้นะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ก็คือห้ามผิดสัจจะวาจาเด็ดขาดนะคะ สำหรับการบูชาองค์พิฆเนศหรือว่าบูชาองค์เทพทุกพระองค์เลยอะค่ะ หากเราได้กล่าวอะไรไป พูดอะไรไปนะคะ หรือว่าอธิษฐานขอพรบนบานศาลกล่าวอะไรไว้นะคะ ห้ามผิดสัจจะวาจา ถ้าเกิดคุณผิดแม้แต่ครั้งเดียวอะค่ะ ครั้งต่อไปคุณจะขอพรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราเป็นคนหนึ่งนะคะที่อาจจะแบบว่าขอในเรื่องของยอดขายนะคะหรือว่าขอด้านโชคลาภหรือว่าขอสอบติดตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆนะคะหากลูกสำเร็จแล้วลูกจะถวายขนมราดูให้สิบลูกนมุสิกะสิบคู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ลืมนะคะหรือว่าแบบไม่ได้ถวายให้กับท่านเงี้ยค่ะก็จะทำให้เราอะค่ะถือว่าเป็นการผิดสัจจะวาจาทำให้เหมือนเราอะติดติดการบนบานศาลกล่าวเอาไว้นะคะครั้งต่อไปอะเราจะขอพรองค์ท่านไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราพูดอะไรไว้ก็ต้องทำตามที่พูดนะคะอ่ะและข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ห้าสำหรับข้อที่ห้านะคะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่นกได้พบเจอแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือการโทษเทวดา นะคะเหมือนกับว่า คือมีคนนึงเนาะบูชาองค์พิฆเนศจากพี่นกไปพอบูชาไปปุ๊บนะคะผ่านมาสามวันเขาก็ทัก inbox มาว่าบูชามาแล้วไม่เห็นจะดีเลยเนี่ยลูกอ่ะโดนหมากัดนะคะแล้วตัวเองอะค่ะก็เหมือนกับเกิดอุบัติเหตุนะคะเสียเงินเสียทองเอาเป็นว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าบูชาองค์พิฆเนศเข้าบ้านแน่ๆเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เป็นการถือโทษนะคะให้กับเทวดาเพราะฉะนั้นคือเอาจริงๆเนาะทุกอย่างคืออุบัติเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ความประมาทของเราหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะไม่ใช่ความผิดของเทวดานะเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดเราได้บูชาเราได้เข้าถึงท่านแล้วเราจะรู้เลยค่ะว่าองค์เทพมีแต่เมตตาองค์เทพมีแต่ให้เราองค์เทพมีแต่อยากให้ลูกสำเร็จลูกมีชีวิตดีขึ้นจริงไหมคะไม่มีองค์เทพองค์ไหนๆที่จะมาแบบมาทำร้ายทำลายมนุษย์ไม่มีเด็ดขาดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อควรระวังนะคะไม่ควรจะถือโทษหรือว่าอะไรเทวดาเลยเนาะเทวดามีแต่ให้มีแต่เมตตานะคะวันนี้ก็นะคะแจกเคล็ดลับดีๆนะคะห้าข้อห้ามสำหรับใครที่ชอบก็นะคะฝากแชร์ไปให้ด้วยค่ะแล้วก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ